อย่าเกิดมาเป็นคนนู่นไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนู่น นะครับไม่เห็นยากเลย นี่ครับจริงไหมอือ ถูกต้องไหมครับ อืมเอาอะไรอีกกันเนี่ย นะครับถ้าผิดก็ควรขอโทษครับ นะครับอืมนะครับถ้าผิดก็ควรขอโทษ นะครับนี่แต่ถ้าไม่ผิดมึงจะไปขอโทษทำไมอ่ะเพื่อ นะครับอืมใครอ่ะมึงมึงรู้จักเขาปะล่ะนะครับมึงไปนั่งดูสื่อมามึงรู้จักเขาไหม เออคนทุกคนที่ออกสื่อกูกูมีเบอร์โทรหมดแล้วมึงมีไหม นะครับมือง่ายมากเลยวิธีการที่จะหาวิธีอะครับ ไม่ยากหรอกคุณกล้าเอาเขามาชนกับผมไหมล่ะเออนะครับใครอ่ะพี่นัทป่ะ นะครับนี่นะครับหรือว่าใครบีฟโกสป่ะ มีเบอร์โทรเขาหรือเปล่า นะครับไม่รู้จักเขาเลยนะครับเอาเขามาอ้างมั่วซั่วตัวเหลงเลย นะครับเขาเรียกว่า เอฟ ซี ชั้นขยะ นะครับพอดูข่าวปุ๊บตูมออกลูกซีเลง นะครับมีแต่ติดคุกครับ เอฟ ซี พวกนี้ นะครับอย่าไปคบหาครับแม่ อืม <coughs> ใช่ นี่ครับไม่เห็นยากเลย นะครับขยะเปียกก็เช็ดสินะครับไม่เห็นจะยากนี่ครับขยะเปียกก็นะครับไม่ชอบจะมานั่งดูทำไมอะครับ เออผมนั่งไลฟ์สดของผม นะครับคุณไม่ชอบผมคุณก็ทำอะไรผมไม่ได้หน้าจอผมมียันเบอร์โทรมียันที่อยู่ประเทศไทยใครกล้าวะ เออกูก็อยากเจอเหมือนกันเลยคนจริงๆเนี่ย เออกูไม่ใช่อาจารย์เบียร์นะ นะครับของกูจริงเลยนะนี่กูไม่ได้พูดเล่นนะไอ้หนูนี่นี่ไอ้หนูนี่กูไปแบบนี้เลยนี่กูไปแบบนี้เลยนะกูกูกูไม่เล่นนะนะครับเวลาของกูเป็นเงินเป็นทองนะนี่กูไปแบบนี้เลยนี่กูไปแบบนี้เลยไอ้สัตว์นะครับกูกูไม่มาเล่นกับพวกมึงนะเว้ย กูไม่เอาไอ้สัตว์เสียเสียเวลา นะครับว่าแต่พวกมึงในแผ่นดินไทยใครกล้ากับกูดีกว่า นะครับกูไม่เอานะ กูไม่เคยหาเรื่องใคร นะครับไหวหรือเปล่า เออไหวหรือเปล่า กล้าหน่อยจิกโก จริงป่ะ เอฟ ซี เราก็นั่งคุยของเราเราไม่ได้ไปหาเรื่องใครนี่ ใช่ไหมถ้าสดจริงก็ต้องวัดนี่ครับ เออ ถูกต้องไหมอ่ะกูไม่ใช่น้ำลายนะ เออจะได้รู้จักไงอยากรู้จักกูแบบเป็นส่วนตัวใจต้องถึง อืม นี่ครับเออ นี่ครับเออ เข้าใจป่ะ นี่ครับ อะไรโอ้โหไปเล่นไกลๆเลยไอเด็กเชี่ย ครับไปเล่นไกลๆเลย นี่ครับเออไปเล่นไกลๆเลยเด็กเชี่ยนะครับตัวเองยังอวตารอยู่เลย นี่ครับไปเล่นไกลๆเลยนี่ครับ นี่ครับไปเลย ไอเด็กเชี่ย นี่ครับเออไปเล่นไกลๆเลย นะครับวันอะไรจะเที่ยวหยอกครับผมนะครับอืมมันมาเล่นเดี๋ยวมันก็ไปนะครับเดี๋ยวก็หงอย นะครับไม่ต้องห่วงหรอก อ้าวนิ่งเลยนะครับอ้าวนิ่งเลย นะครับใส่รูปก่อนไม่มีหรอกครับพวกนี้มันกลัว นะครับอืมไม่ต้องห่วงหรอก อืม ใช่ฮะอืมมาแล้ว นะครับทำไมช่องหลักช่องหลักเป็นของบริษัทนะครับเป็นของบริษัทครับพารวยเรคคอร์ด นี่ครับบินไปแล้วครับช่องหลักอะไอ้สี่แสนใช่ไหมบินไปตั้งนานแล้ว นะครับช่องของบริษัท ผมไม่ค่อยได้เล่นด้วย TikTok นะครับอืมเล่นไปก็ไม่มีนี่หรอกครับไม่มีประโยชน์อะไรเลยผมจะบอกให้ นะครับคุณทำช่องมานะครับคุณจะปั่นคอนเทนต์อะไรก็ปั่นไม่ได้ครับพี่หมอสวัสดีครับ เล่นคอนเทนต์อะไรไม่ได้ครับผมจะบอกให้บิน ไม่เหลือหรอก ผมถึงบอกไงครับช่องไหนก็แล้วแต่อวตารไว้อยู่เยอะนะบินทุกราย นะครับนี่อย่าไปเห็นแค่สนุกนะครับไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์อะไรเลย อ้าวหายไปไหนแล้วล่ะ อะไรพี่เต้นโยบายพี่เต้จบไปแล้ว นะครับ โน่นไปถึงขั้นกระทรวงเวทมนต์แล้ว อืมนี่เขายังไม่เสร็จเดี๋ยวคุยนานจัง นะครับเดี๋ยวผมมาครับพี่ ไม่เสร็จอีกเหรอ เอ้า นี่ไง ไปยัง แปะ เสร็จแล้ว จะไปไหนอะ ไม่ลงเลย